อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ครับผม andrewbiggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศัพท์ข่าวง่ายนิดเดียว รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์นี่กำลังให้ดูบึงที่สวยงามนะครับที่กุฉินารายณ์ผมอยู่ที่นี่1สัปดาห์นะครับเรื่องเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์สอนภาษาอังกฤษ กับน้องๆแถวนี้แต่เรามาดูข่าวก่อนครับเรามาดูข่าวที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะว่าคำศัพท์มากมายที่น่าสนใจ วันนี้เราเริ่มต้นกับน้ำท่วมหนักที่ประเทศออสเตรเลียเขาเขียนว่า floods of the century ดูภาพก็น่ากลัวมากเขาบอกว่าจระเข้อยู่บนถนนใหญ่นะครับใจกลางเมืองที่เมือง Townsville จะเห็นว่า flood ในภาษาอังกฤษแปลว่าน้ำท่วม สามารถเติม s ได้ถ้ามากกว่า 1 พื้นที่ครับแต่คำที่น่าสนใจคือ century floods of the century century ในภาษาอังกฤษแปลว่า 100 years หรือ ศตวรรษนะครับอันนี้ก็คือ century เรามาดูพาดหัวข่าวอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วม Unprecedented flooding to hit northeast Australia อีกครั้งหนึ่ง unprecedented flooding to hit northeast Australia คำแรกนะครับอาจจะเป็นคำที่หลายคนงงนะครับ unprecedented เวลาพบคำศัพท์ยาวขนาดนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือแยกพยางค์นั่นเองครับแยกพยางค์ unprecedented unprecedented 5พยางค์พอดี ความหมายของ unprecedented คือเป็นประวัติการณ์ไม่เคยมีมาก่อนเป็นครั้งแรกในประวัติการณ์ในประวัติศาสตร์ครับ unprecedented ครับ unprecedented อะไรครับ flooding เห็นไหมครับคราวที่แล้วเมื่อสักครู่นี้พาดหัวข่าวที่ใช้ก็เป็น flood ก็แปลว่าน้ำท่วมที่นี่ flooding การที่จะมีงานน้ำท่วมก็ใช้ได้เหมือนกันความหมายเหมือนกันครับ unprecedented flooding ก็น้ำท่วมที่เป็นประวัติการณ์ไม่เคยมีมาก่อน to hit northeast Australia hit แปลว่าตีครับแต่ที่นี่ก็ใช้ในเชิงสำนวนครับก็จะเป็นสิ่งที่จะชนกับหรือจะตีหรือจะทำร้าย Northeast Australia ใครๆที่มาจากอีสานก็ต้องรู้จักคำว่า Northeast ครับก็เป็นทิศอะไรครับ North คือภาคเหนือ East คือทิศตะวันออกครับใช่แล้วก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็น North East เพียงแต่ว่าในภาษาอังกฤษเราจะสลับกันครับก็เป็น North East ไม่ใช่ East and North แต่มันเป็นทิศเดียวกันของภาคอีสานที่ผมอยู่ตอนนี้ที่ออสเตรเลียก็คือทิศเหนือนะครับแล้วก็เฉียง ไปที่ ตะวันออกครับ ก็เป็น North Eastern Australia แปลโดยรวมครับก็เป็น น้ำท่วม ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในแถวนั้นที่ออสเตรเลีย ไปดูเรื่องเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศเขาบอกว่าคลี่คลายดีขึ้นเยอะนิดนึงนะครับ พาดหัวข่าวนี้มาจาก The Nation Black exhaust buses told to fix fumes or face fines อีกครั้งหนึ่ง Black exhaust buses told to fix fumes or face fines ประธานในประโยคนี้คือ buses one bus ก็คือรถเมล์มากกว่าหนึ่งพหูพจน์ก็เป็น buses ลองพูดตามผมสิครับ buses Black exhaust คืออะไร exhaust ในภาษาอังกฤษแปลว่าไอเสียครับ exhaust black คือดำคือควันดำนั่นเองครับ รถเมล์ที่พุ่งออกที่มี พวกควันดำพุ่งออกมาไอเสียที่ดำๆออกมา ก็คือ black exhaust ออกเสียงเป็น exhaust ครับ หรือ exhaust ถ้าอยากจะออกเสียงเหมือนอเมริกันครับ รถเมล์ที่เป็นอย่างนี้ told told เป็นกริยาช่อง 3 ของ tell ครับ Black exhaust buses are told ก็คือถูกบอกครับว่า to fix fumes ก็คือ fix แปลว่า repair หรือแก้ปัญหา แก้อะไรครับ fumes fumes เป็นอีกคำหนึ่งที่เราใช้ในความหมายว่า smoke ครับ หรือควัน หรือ or face fines เผชิญกับค่าปรับครับ fine ที่นี้ไม่ได้แปลว่าสบายดีนะครับ fine แปลว่าค่าปรับนะครับ เวลาโดนใบสั่งหรืออะไรครับ ก็เป็น fine ครับ And that's all for me from Galasin on this beautiful Monday morning. See you again tomorrow on สับข่าวสวัสดีครับ